สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเชี่ยสิพาไปตามแนวทาง เลขหลักร้อยพี่สาวหาดใหญ่ค่ะ
ครับผมครับ
งวดแรกที่น้ำเชี่ยนำเสนอ เพิ่นเข่าเจ็ดเนาะ
ครับ
ที่จริงเพิ่นเข่ามาสองสามงวดแล้ว น้ำเชี่ยบ่ได้นำเสนอ งวดล่าสุดก็เลยเอามานำเสนอ เพราะว่าน้ำเชี่ยลงเลขวิ่งเพิ่นอยู่แล้ว
ครับผม
ค่ะเลขวิ่งเขาดีเนาะเถ่า
เลขวิ่งกับสุดยอดครับผมวิ่งบน
ตัวเดียวพร้อม
แม่นเขามาว่ามันสามสี่งวดแล้วบ่
อืม ค่ะ ตัวเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชมวิ่งบนพร้อม
แม่นตัวเดียว
ค่ะ ไปได้ทุกหลักเนาะ
ครับ
เขามาสามงวดติดที่น้ำเชี่ยลงคลิปค่ะท่านผู้ชม ค่ะแล้วการลักลอย พึ่งลงเป็นงวดแรกเนาะ
ครับผม
หกกับเจ็ดเข้าไปที่เจ็ดเลขออกเจ็ดศูนย์หกขอบคุณแนวทางพี่สาวหาดใหญ่เนาะ
ครับ
ค่ะ เอาก็สิได้มาลงมาทงหน้าค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ได้เลขเพิ่นพอดีก็เลยสิฟ้าวอัดเบิ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชมจะเรียกตัวเนาะ
อันนี้คือแจ็คกะแลนเนาะที่
อืม
ใหญ่มูแต่ว่า แม่น่ะคอกที่สองน่ะออก ออกสี่ตัว
เบิ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชม แม่บ่บ่บ่กินบ่กินบ่นอนเลยค่ะ
ออกสี่ตัว
เนี่ย
เลี้ยงไปเลี้ยงมาตอนนี้ บ่เห็นสองตัวแล้วครับพี่น้องจักไปใส่
บ่เห็นสองตัวสองสามมือแล้ว
ครับ แม่นเป็นห่วง
พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ก็เลยว่าลองมาหาอยู่ทงหน้าเบิ่งกันน่ะ เอ่อห้างคาเห็น
อืม
ติดอันนั่นเข้าเจ้าเนาะ
แม่น
ค่ะ
สีทางใดน้องเที่ยว
ตัวเรียกตนเนาะ แต่ว่าสิไปรอขั้นแดนพุ่นละเฒ่า
อืม
มาอัดคลิปก็เลย มานำหาลูกให้ อีเหมียวพร้อมค่ะท่านผู้ชม บ่กิน บ่อยากนอนพร้อมค่ะ ไปเฝ้าตั้งแต่อยู่ในครัว ให้เขามาเสียไปหาให้ค่ะ
คนน้ำเจียวทางนะ
ใช่ล่ะ
อืม
พุ่นค่ะท่านผู้ชมลังมานำกลนอีกเบิ่งเนี่ย
นี่ เดี๋ยวสองตัวสองตัวหาย
เบิ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแม่มันเนี่ย
แม่ก็จะหาลูกคือกัน
อืม
จะไปใส่
เห็นบ่ล่ะล่ะ เห็นบ่
เห็นลูกว่าลูกไปใส่
เห็นลูกไป
นั่น
ห้องหากันล่ะล่ะ ไม่ได้ตูนเนาะค่ะท่านผู้ชม
บ่น่าสินั่นเนาะเพราะว่าเขาบ่น่าหนีเด้เพราะว่ายังโตยังติดนมอยู่
อืม
ติดนมแม่อยู่
เห็นไปห้องหากันน่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งแนวทางกันก่อนเนาะ
ครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมพี่สาวหาดใหญ่เนาะ
ครับผม
ค่ะหลักร้อย เข่าค่ะท่านผู้ชม เขามาสองงวดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า งวดนี้เป็นงวดแรกที่น้ำเชี่ยนำเสนอหกกับเจ็ดเนาะ
ครับผม
ค่ะ ล่าสุดนี่ค่ะเป็นงวดที่สองค่ะท่านผู้ชม เอาเท่าเลขเพิ่นมันเข้าปูทางตัวหลักร้อยเนาะ หกกับเจ็ด
หลัก แม่น
ค่ะ
มาบนคูทาง
อืม สูตรหลักร้อยสองตัว อันนี้เป็นจั่งใดเท่าเนี่ย
ตัวนี้สุดยอดได้ครับผมเดินดีมากสามงวดติดแล้วที่ลงคลิปครับ
ค่ะ วิ่งนะคะท่านผู้ชม
แม่น
วิ่งตัวเดียวบนเท่านั้นเนาะ
วิ่ง ครับ
ค่ะ เอา เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นมักเลขวิ่งกะ หันมามองพี่สาวหาดใหญ่ในเด้อค่ะ เพิ่นเข้าสามงวดติดแล้วเด้อค่ะ งวดนี้งวดที่สี่สิเป็นจังไดค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
ร้อยสิบหน่วยได้ครับผม
แม่นค่ะ วิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาเลขล่างเพิ่นยังบ่ค่อยนิ่งปานใดเนาะ
ครับ
ค่ะ ล่างยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ค่ะ บอกไปว่ามากก็สิไออีกแล้ว
นี่ก็คือลงคลิปไปแล้วครับผมเอามาทบทวนครับ
ค่ะ เท่ามื้อนี้มี เอฟ ซี เอ่อที่เพิ่นเคยถือเอ่อ ยี่สิบคู่ล่างของ แอดชุมแพกับบนดินแผ่นฟ้าเด้
ครับ
เพิ่นสิมาตัดให้เด้อค่ะท่านผู้ชมจากยี่สิบคู่ เพิ่นจะตัดให้เหลืออยู่ หกคู่
โอ้
ค่ะเพิ่นเคยถือเด้อค่ะท่านผู้ชม วันนี้ เอฟ ซี ค่อยเบิ่งเลยค่ะท่านผู้ชมอย่าเผลออย่าผลาดเด้อค่ะ เอาวันนี้เท่ามาแล้ว
นี่ครับผม เลขหลักร้อยพี่สาวหาดใหญ่ครับ
ค่ะ
งวดนี้ได้ เก้ากับหกครับ
เพิ่นมาเก่าที่เท่า
เน้นเก้า
อืม เนี่ย
สามตัวบน คู่เดียวเลยครับผม
อืม
เก้าแปดห้า
ตัดน้ำในเด้อค่ะท่านผู้ชม ตัดน้ำ เก้าห้าอันใดก็เกิดขึ้นได้
ครับ
ค่ะ เดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิว่าเอาน้ำเชี่ยเพิ่นคือให้หลักร้อยคือสิไปเก้าห้า มันไปได้ทุกตำแหน่งเนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะเก้าห้าเก้าแปดจังสีค่ะ ห้าเก้า แปดห้า ได้สามคู่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ
หรือว่าพี่รามที่ถ้าเบื้องหลักลอยเหมือนงวดบางหัน
อืม
เป็นคูทางเนาะ
แม่น
นี่ก็คือกันไว้บอกกันไว้ซื้อเก้ากับหก
ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม เก้าห้าหรือว่าเก้าแปด นี่ก็ลองเบิ่ง ค่ะ แต่ว่า พระเอกนัดละที่เท่า
พ่อนนท์
นัดวันที่สิบหก
โอ้
เริ่มเชื่อว่าป้าดีกว่า
อ๋อวันที่สิบหกก่อนเลขออกอยู่ออกวันที่สิบเจ็ดครับผม
อืม เพิ่นว่าอยากให้ เอฟ ซี ถือ เพิ่นมั่นใจเด้อค่ะท่านผู้ชมช่วงนี้เพิ่นมั่นใจ
อ่า ถ้ามั่นใจนี่เตรียมตัวเลยครับผม
ถ้าเพิ่นบ่มั่นใจ คุ้มยังไงเพิ่นก็บ่บ่บ่ บ่ถือนะ
ครับ
วันที่สิบหกรวมเชื่อว่าป๊าดคือโดนแต่อีพอ เพิ่นว่ามันสิ เอฟ ซี สิซื้อบ่ได้ ถ้าปล่อยออกมาแหม
อืม
ย่าน
แม่น
เอาสรุปนะคะท่านผู้ชม สรุปพี่สาวหาดใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้ว
ครับ
งวดนี้ตัวใดเท่าหลักร้อย
หลักร้อยพี่สาวหาดใหญ่ครับผม
อืม
หกกับเก้าเด้อครับพี่น้อง
หกกับเก้า
ครับ
เพิ่นมักเก่าที่เท่า
เป็นมักเก่า
อืม เพิ่นมักเก่า เม็ดเดียว
ครับเก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
นี่มีที่เด็ดให้พร้อมเด้อครับผม
อืม งวดว่าหันเพิ่นก็ให้ เอ่อคู่เดียว
ครับผม
สามตัว ค่ะ หรือว่า เอฟ ซี บ่มักสามตัวเพิ่นเนาะ
แม่น
เอาแต่หลักร้อยเพิ่นไปค่ะท่านผู้ชม
หลักร้อย
อาจารย์แต่ละท่าน เพิ่นก็มีเลขเด่นของเพิ่นอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ จังพอบุรีรัมย์นี่ก็เลขเด่นแม่นที่เท่า ค่ะ
แม่น
กะถ้าเลขเด่นเพิ่นแต่ละท่านบางเทียเพิ่นก็ประกบคู่บ่เข้า
ครับ
แต่ว่าเลขเด่นเพิ่นเข้าต่อเนื่องกันค่ะท่านผู้ชมเฮาก็สามารถเอาไป เฮ็ดการบ้านก็ได้
แม่น
ค่ะจังได้เลขหลักร้อยพี่สาวหาดใหญ่พี่สาวหาดใหญ่นี่เพิ่นจะเข้า เลขวิ่งพร้อมเด้บัดนี้
แม่น
ค่ะ
ก็คือบนเป็นบนเนาะ
แม่น
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม พี่สาวหาดใหญ่ ก็ได้เห็นกันแล้วนะคะเม็ดเดียวค่ะ
ครับ
หลักร้อยคือเก้ากับหก
แม่น
เพิ่นมักเก่านะคะท่านผู้ชมเพิ่นมักเก่าค่ะ เม็ดเดียวเก้าแปดห้าค่ะท่านผู้ชม เก้าแปดห้า ค่ะ ปะบาดนี้ได้เห็นแนวทางกันแล้ว
ครับ
แต่ว่ากสิแจ้ง เอฟ ซี อีก เรื่องหนึ่งครีม
ครับผม
ค่ะ ครีมตอนนี้เหลือแต่แป้งตลับกับขมิ้นเด้อค่ะท่านผู้ชม เอ่อสบู่กับเซรั่ม ของมาวันที่เอ่อ สิบห้า
ครับ
สิบสี่สิบห้าค่ะท่านผู้ชมเอ่อสั่งจองมาได้เบอร์โทร
ศูนย์หกสอง สี่เก้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่งหกเด้อครับผมครับอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะโทรมาสอบถามหรือว่าสั่งจองได้ครับผม ศูนย์หกสอง สี่เก้าหนึ่ง แปด เก้าหนึ่งหกครับผม
ค่ะท่านผู้ชม สั่งจองมาได้เด้อค่ะ
ครับ
วันที่สิบสี่สิบห้าเนาะเถ่า
แมน
ของสิมาค่ะท่านผู้ชม สิบสี่สิบห้าของจะมาถึง น้ำเชี่ย ผู้เพิ่นสั่งจองเพิ่นโอนก่อนน้ำเชี่ยกับสิฟ้าวส่งให้เพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ เอ่อ ของมันขาดสต็อก
แมน
เทิงเพิ่นหยุดปีใหม่พร้อม
ครับ
ค่ะเพิ่นหยุดปีใหม่พร้อมค่ะท่านผู้ชม ค่ะแต่ว่าที่สั่งจองมานี่ก็หลายคักเด้เฒ่า
หลายเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ต้องรีบเด้อครับผม เพราะว่าที่เพิ่นสั่งจองกับเครื่องต่อเครื่องเลยที่สั่งมาเนาะ
<laughs> อืมแล้วเฮาก็บ่ได้สั่งหน่อยอีก
ครับ แม่น
ค่ะท่านผู้ชม
นี่แหละครับผม ติดต่อตามเบอร์โทร
เพิ่นใส่ดีเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ผู้ใดหน้าหมองคล้ำหน้าบ่มีกะมีฝ้าแต่ว่าหน้าหมองคล้ำ
นี่แหละ
แนะนำให้ใส่เลยเฒ่า
แม่น
ดีดีขึ้นเด้อค่ะแต่ว่า ก็แล้วแต่คนอีกแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ ดีขึ้น ขนาดหน้าน้ำเชี่ยนี่เทิงฝ้าเทิงกะเนาะเฒ่า
ครับ
เทิงหมองคล้ำค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยกับกอมาเชีย เอฟ ซี ก็สิได้เห็นค่ะตั้งแต่ก่อนเนาะ
แม่น
แหล่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
ที่น้ำเชี่ยเว้าได้คือว่า อ่า เอฟ ซี ที่เพิ่นเอาไปใส่ได้ครับผมผลตอบรับเพิ่นมาบอกให้ฟัง
อืม
ครับ
เพิ่นใส่ น้ำเชี่ยฟังจาก เอฟ ซี เพิ่นเว้าเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เพิ่นใส่ถูกค่ะเบิ่งจากการที่เพิ่นสั่งโหลดค่ะท่านผู้ชมนี่ล่ะถ้าของมันขาด เอ่อเพิ่นก็สิตุนไว้แบบนี้
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมถ้า เอฟ ซี บ่เปิดใจใส่ เอ่อสิดีดีบ่น้อ น้ำเชี่ยก็เคยเป็น
ครับ
แม่นอีหลีบ่ฮึจังซี่ค่ะท่านผู้ชม เฮาก็บ่รู้ว่าของอ่าสิ่งนั้นดีหรือบ่ดีเนาะ
แม่น
ค่ะเปิดใจใส่เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าตอนนี้ของหมด
ครับ
แต่ว่าขมิ้นอยู่เฮียนน้ำเชี่ยเนี่ยก็เหลือบ่หลายคือกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาบาดนี้สิพาไปหาแมวเด้อค่ะท่านผู้ชมบาดนี้ ว่าสิเห็นบ่
ครับ
ค่ะย่างไปฝุ่นกันนะเฒ่าน้ำน้ำคันแท้คันแดน ปะลาปะ ปะเอิ้นไปเฒ่าเอิ้นไปนำ
มามามาเหมียวเหมียวไปดูลูกน้องกันป่ะที่ไหน
เมืองเนี่ยค่ะท่านผู้ชมโอ้เฒ่าเมืองเนี่ย
ลาหาลูกแล้วเอิ้นเอิ้นพ่อม
ข่อยเห็นเราก็สิให้
เอิ้นหาลูกน้ำ
มึงเนี่ย
ยังหน่อยยังหน่อยอยู่ที่สิพากจากแม่ไปจังใด
เมืองเนี่ยค่ะท่านผู้ชม
ไปจังใดไปจังใดลูก ไปจังใดลูก
แมวตัวนี้หักเก่ามาเสีย ตัวแม่เลยเก่ามาเสียเอาไปเฮ็ดหมันแล้วไปทางไหนก็ล่ะ ไปเบิ่งกันน่ะไปเบิ่งนำอีพ่อกันน่ะเร็วๆใส่ไปทางไหน ไปทางไหนก็ไปทางไหน บ่มาสามมื้อแล้ว ใส่กันน่ะไปเบิ่งน้ำพ่อกันน่ะ ไปหาน้องกันละละแล่นไปหาน้อง นี่ค่ะท่านผู้ชมมันมีสี่ตัวนี่ อันแมวหน่อยนี่ หายไปสอง มึงเนี่ยเถามันมันมันก็ยังขึ้นไปพุ่นอยู่ดีน่ะเนาะ
มีบ่เห็นบ่
เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ล่ะ เบิ่งงูเนี่ยเด้อ อุ้ยเถาว่ามันเลี้ยวเบิ่งเจ้าเนี่ย
อืม ลูกสิไปไสเอิ้นหนูล่ะเอิ้นหาลูกดู
ลองนำมันขึ้นไปกันนะ ให้มันติดอยู่ในท่อ เอาค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้ำเสียไปหาแมวก่อนค่ะ เอาก็ได้เห็นแนวทางกันแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม แนวทางพี่สาวหาดใหญ่ค่ะ หลักร้อยบนค่ะท่านผู้ชม เพิ่นมักเก่าเด้อค่ะ เม็ดเดียวค่ะท่านผู้ชม เก้าแปดห้า พอกันคลิปหน้าเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาพอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคน สวัสดีค่ะ